ได้นะคะ เป็นถ้ำมืดจริงๆค่ะ คลิปนี้กับพ่อซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับประเทศเพื่อนบ้านเราลอดใต้แม่น้ำโขงไปเนาะค่ะเนาะ แต่ซุมื้อนี่เพิ่นปิดเลยล่ะค่ะ พี่น้องจ๋าอันตรายค่ะ มืดค่ะมาเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ พระเก่าๆแก่ๆพระองค์เล็กๆมาวางไว้ตามกำแพงของถ้ำเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋าแม่แดงพาไปกินไปเที่ยวจะพาลงไปชมถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ ถ้ำปาฏิหาริย์มีขนานเดิมตั้งแต่เนาะ อันนี้คือข้างๆจะเป็นน้ำไหลผ่านน้ำธรรมชาติสมัยก่อนก็จะเอิ่นว่าเมืองลับแลเนาะค่ะ ถ้ำนี่ก็จะมีทางเดินไปจุดสปป.ลาวค่ะ พี่น้องจ๋ามาบนภูเขาเนาะค่ะ เนี่ยจะลอดถ้ำลงไปเรื่อยๆเพิ่นถ้ำถ้ำนี่จะเลิกแห้งเลยค่ะ พี่น้องจ๋า เนี่ยแม่แดงผ้าทายกลับขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะ น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะตามแสงสว่างก็จะเปลี่ยนมาเป็นถ้ำปาฏิหาริย์ค่ะ พี่น้องจ๋า อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พาเดินลงไปดูเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เคยได้มาดู ถ้ำใต้ดิน หรือว่าถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ แวะ น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะ ตามแสงสว่างชาติค่ะ มืดแน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะ นี่ค่ะเพิ่นจะก็จะเอาพระสมัยก่อนก็จะเอิ่นว่าเมืองลับแลเนาะค่ะ ถ้ำนี่ก็จะมีทางเดินไปจุดสปป.ลาวค่ะ พี่น้องจ๋ามีเยอะแยะเลยค่ะ มากราบมาไหว้มานมัสการได้นะคะ ที่ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพิ่นก็จะจุดพระองค์ประธานองค์ใหญ่ๆเพิ่นก็จะเปิดแต่ไฟส่องไว้นิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้เพิ่นปิดแล้วละทางลอดลงไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก็จะเปลี่ยนมาเป็นถ้ำปาฏิหาริย์ค่ะ พี่น้องจ๋า อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะตามแสงสว่างมาเบิงได้หรือเบิงในนี่ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องจ๋าแม่แดงจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเบิงน้ำที่ละค่ะ หยดลงมาบนหน้าผามีเยอะแยะเลยค่ะ มากราบมาไหว้มานมัสการได้นะคะ ที่ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพิ่นก็จะจุดนั้นเลยนี่ค่ะ พี่น้องจ๋า น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ หยดลงมาจากหน้าผาค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพระมาเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ พระเก่าๆแก่ๆพระองค์เล็กๆมาวางไว้ตามกำแพงของถ้ำเนาะค่ะเนาะ ชมค่ะมากราบมาไหว้พระเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ค่ะสมัยก่อนก็จะเอิ่นว่าเมืองลับแลเนาะค่ะ ถ้ำนี่ก็จะมีทางเดินไปจุดสปป.ลาวค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแม่แดงจะพาลงไปชมใต้ถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเพิ่นจะสร้างองค์พญานาคไว้สององค์ค่ะสมัยก่อนก็จะเอิ่นว่าเมืองลับแลเนาะค่ะ ถ้ำนี่ก็จะมีทางเดินไปจุดสปป.ลาวค่ะพี่น้องจ๋า น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะตามแสงสว่างพระองค์ประธานองค์ใหญ่ๆเพิ่นก็จะเปิดแต่ไฟส่องไว้นิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้เพิ่นปิดเลยละทางลอดลงไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชาติค่ะเมืดแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นจะก็จะเอาเทียนไว้ส่องแสงสว่างได้แค่นี้เองได้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามืดมากค่ะเป็นถ้ำมืดจริงๆเนาะค่ะเนาะจะทะลุออกไปพูนได้ค่ะอันเลยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ หยดลงมาจากหน้าผาค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะชาติค่ะมืดแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นจะก็จะเอา น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะตามแสงสว่างชาติค่ะมืดแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นจะก็จะเอาชาติค่ะมืดแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นจะก็จะเอาเป็นทางเดินลงถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเห็นบอกที่ว่าไปลอดไปที่สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเมืองโบราณว่าถ้ำมืด หรือแห่งเมืองลับแลเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พี่น้องจ๋าแม่แดงพาไปกินไปเที่ยวจะพาลงไปชมถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ ถ้ำปาฏิหาริย์มีขนานเดิมตั้งแต่พระมาเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ พระเก่าๆแก่ๆพระองค์เล็กๆมาวางไว้ตามกำแพงของถ้ำเนาะค่ะเนาะ นั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ หยดลงมาจากหน้าผาค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะเป็นทางเดินลงถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเห็นบอกเทียนไว้ส่องแสงสว่างได้แค่นี้เองได้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามืดมากค่ะเป็นถ้ำมืดจริงๆเนาะค่ะเนาะจะทะลุออกไปพูนเลยค่ะมีเยอะแยะเลยค่ะมากราบมาไหว้มานมัสการได้นะคะที่ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์นี่ค่ะเห็นไหมคะเพิ่นก็จะจุดมาเบิงได้หรือเบิงในนี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าแม่แดงจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเบิงน้ำที่ละค่ะ หยดลงมาบนหน้าผาชมค่ะมากราบมาไหว้พระเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่แดงจะพาลงไปชมใต้ถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเพิ่นจะสร้างองค์พญานาคไว้สององค์ชาติค่ะเหมือดแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นถ้ำมืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะเดินพาเดินไปดูฝั่งทางโน้นเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นจะกะจะเอาพี่น้องจ๋าแม่แดงพาไปกินไปเที่ยวจะพาลงไปชมถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ ถ้ำปาฏิหาริย์มีขนานเดิมตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านเราลอดใต้แม่น้ำโขงไปเนาะค่ะเนาะ แต่ซุมื้อนี่เพิ่นปิดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายค่ะ มืดค่ะชมค่ะมากราบมาไหว้พระเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า น้ำทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ไหลลงมาจากข้างบนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นถ้ำเราต้องค่อยๆเดินลงไปเนาะค่ะเนาะตามแสงสว่างที่ว่าไปลอดไปที่สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพระองค์ประธานองค์ใหญ่ๆเพิ่นก็จะเปิดแต่ไฟส่องไว้นิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้เพิ่นปิดเลยละทางลอดลงไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราลอดใต้แม่น้ำโขงไปเนาะค่ะเนาะ แต่ซุมื้อนี่เพิ่นปิดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายค่ะ มืดค่ะเนาะ อันนี้คือข้างๆจะเป็นน้ำไหลผ่านน้ำธรรมชาติเดี๋ยวแม่แดงจะพาลงไปชมใต้ถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเพิ่นจะสร้างองค์พญานาคไว้สององค์ประเทศเพื่อนบ้านเราลอดใต้แม่น้ำโขงไปเนาะค่ะเนาะ แต่ซุมื้อนี่เพิ่นปิดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายค่ะ มืดค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาลงไปชมใต้ถ้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะเพิ่นจะสร้างองค์พญานาคไว้สององค์ชมค่ะมากราบมาไหว้พระเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เมืองโบราณว่าถ้ำมืด หรือแห่งเมืองลับแลเนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ หยดลงมาจากหน้าผาค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปดูเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เคยได้มาดู ถ้ำใต้ดิน หรือว่าถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ แวะมาบนภูเขาเนาะค่ะ เนี่ยจะลอดถ้ำลงไปเรื่อยๆ เพิ่นถ้ำถ้ำนี่จะเลิกแห้งเลยค่ะ พี่น้องจ้า เนี่ยแม่แดงพาทายกลับขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องจ้าแม่แดงพาไปกินไปเที่ยวจะพาลงไปชมถ้ำปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ ถ้ำปาฏิหาริย์มีขนานเดิมตั้งแต่จะไม่มีไฟฟ้าด้วยค่ะพี่น้องจ้าจะมีแต่สุ